ห้าสิบ ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีกว่า เพราะทุกคนคือผู้เล่นตัวจริงของเรา รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น โอ อาร์
จังหวัดขอนแก่นจัดงาน Auto Showcase Khonkaen สองพันยี่สิบเอ็ด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่น ดรสมศักดิ์ จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เดินทางมาเป็นประธานเปิดงาน Auto Showcase Khonkaen สองพันยี่สิบเอ็ด มีนายสราวุธ ศรีชมพู ผู้อำนวยการกลุ่มงานขายพื้นที่ อาร์ ห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ธุรกิจสินเชื่อยานยนต์ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน เป็นผู้กล่าวรายงาน มีคุณชานิกา แสนสุขสวัสดิ์ ผู้จัดการอาวุโส แผนกกลยุทธ์การตลาดสาขา ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาขอนแก่น พร้อมด้วยตัวแทนจากค่ายรถยนต์ และสื่อมวลชน ร่วมในพิธีเปิดงานในครั้งนี้ ภายในงานยังมีการเปิดตัวแอมบาสเดอร์เยาวชนคนเก่ง จังหวัดขอนแก่นอีกด้วย สำหรับงาน Auto Showcase Khonkaen สองพันยี่สิบเอ็ด โดยกรุงศรีออโต้ พบกับมหกรรมยานยนต์ที่มาพร้อมนวัตกรรมสุดหรูจากค่ายรถยนต์ชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น และโปรโมชั่นพิเศษอีกมากมายภายในงาน และยังมีการจัดเตรียมแคมเปญและโปรโมชั่นพิเศษไว้คอยต้อนรับลูกค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์รถยนต์และรถจักรยานยนต์ใหม่ป้ายแดง หรือ Car for Cash ซึ่งภายในงานมีการเปิดตัวรถยนต์หลากหลายรุ่น รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์รวมกว่า ยี่สิบ แบรนด์ และสินเชื่อจากกรุงศรีออโต้ที่จะมาอำนวยความสะดวก โดยสามารถอนุมัติสินเชื่อได้ไวภายใน สิบห้า นาที โดยงานในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดขอนแก่น